ค่ะ
เรื่องต่อมานะ เป็นเรื่องดราม่าเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ค่ะคุณก้อย แน่นอนนะคะ
อืม
ช่วงนี้ในยุคโควิดเนี่ย น้องๆหนูๆเนี่ย
ค่ะ
ช่วงนี้หลายๆโรงเรียน ก็เกือบจะหมดประเทศไทยนี่แหละ ส่วนใหญ่ก็กลับไปเรียนออนไลน์นะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะป้องกันเรื่องของโควิด-19 แล้วก็มาเจอเรื่องของโอมิครอนระบาดอีกใช่ไหม
ใช
ทีนี้มีเรื่องดราม่า
่
มีการแชร์คลิปบนโลกออนไลน์เป็นคลิปเสียงนะคะ ของโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครนายกที่อัดคลิปเสียงของครูคณิตโอ้โห
ค่ะ
พูดกับนักเรียนแบบไฟลุกเลย คือใช้คำพูดที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ไพเราะกับเด็กๆ คลิปก็เลยถูกแชร์และถูกพูดถึง
ค่ะ
ทีนี้ผู้ปกครองเนี่ยก็ได้ยินเลยนะ แล้วก็รู้เรื่องนี้ ก็เลยออกมาเปิดใจนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราให้ไปฟังคลิปเสียงกันก่อนว่าครูพูดกับนักเรียนประมาณไหนบางช่วงบางตอนนะคะ นี่แหละค่ะ ที่จริงอ่ะคลิปน่ะยาวกว่านี้นะคะ คือจากที่ฟังเนี่ยเหมือนเพื่อนกับเพื่อนคุยกันไหมคุณก้อยแต่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ
อืม
นี่เป็นคุณครูคณิตนะคะ พูดกับเด็กๆนะ
ถูก
พูดกับลูกศิษย์นะ
ค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวสดออนไลน์เนี่ย ก็เลยมีการพูดคุยกับผู้ปกครองของหนึ่งในน้องนักเรียนที่เรียนในคลาสนี้นะคะ ใช้นามสมมุตินะ คุณอ้อมนะ คุณอ้อมเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ปกครองเนี่ยบอกว่าเรื่องนะเกิดเมื่อ 14 มกราคมที่ผ่านมา ตัวเองตื่นมาพอดีแล้วก็ได้ยินเสียงด่า เลยมาถามลูกก็รู้ว่าเขากำลังเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ แล้วครูเนี่ยกำลังต่อว่าอยู่ ซึ่งลูกของตัวเองเรียนอยู่ชั้นม.6 นะคะ ในจังหวัดนครนายกแล้วคลาสนี้เนี่ยมีคนมาเรียนทันบ้างไม่ทันบ้าง แล้วก็ในชั้นมีกันทั้งหมด 35 คน แล้วลูกของเธอก็เข้าเรียนทัน แต่ที่ทราบมาจากลูกเนี่ยตั้งแต่เรียนชั้นม.6 ก็รู้ว่าครูคนนี้ชอบด่าจนมาได้ยินกับหูของตัวเองก็อึ้งแล้วตกตะลึงไปเลยว่าอุ้ยนี่เหรอครู ก็เลยเข้าใจว่าที่ครูพูดน่ะก็เพราะหวังดีนักเรียนจะได้มีเกรดมีคะแนนดีๆไปเรียนต่อ แต่ว่า ครูก็ใช้คำพูดไม่ถูกกับเด็กในวัยแบบนี้ ต่อให้เด็กคลาสนี้จะดื้อหรือว่าไม่เรียนครูก็ไม่ควรใช้คำพูดหยาบคายมาแสดงความก้าวร้าวกับเด็กๆนะคะ ทีนี้หลายคนเนี่ยก็มองว่าเห็นว่านักเรียนห้องนี้ก้าวร้าว แต่ขนาดคนสอนเนี่ยยังก้าวร้าวแล้วทำไมเด็กจะไม่ก้าวร้าว ทีนี้ผู้ปกครองรายอื่นเนี่ยเขาก็ได้ยินว่าครูคนนี้พูดจาแบบนี้ตั้งแต่ต้นเทอมนะเนี่ยผู้ปกครองที่
ค่ะ
คุณอ้อมเนี่ยเล่าให้ฟังนะตอนแรกตัวเองก็ไม่เชื่อเพราะว่าได้ยินกับหู ก่อนหน้านี้เขาจะต่อว่าสั้นๆไม่ยาวเป็น10นาทีแบบนี้แต่กับครูท่านอื่นๆลูกก็ไม่เคยพูดถึงพอหลังเกิดเหตุนี้ขึ้นนะ ครูเนี่ยเขาพยายามติดต่อเข้ามานะแต่ว่าผู้ปกครองท่านนี้เขาไม่พร้อมคุยเพราะว่ามีนักเรียน ติดโควิดครูก็ต้องกักตัวล่าสุดก็มีครูติดต่อเข้ามาก็ยังมองว่าเสี่ยงก็เลยมีการยกเลิกไปแล้วก็บอกว่าเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาวันที่16ก็มีครูเข้ามาหา4ท่านเพื่อมามอบดอกไม้ให้แต่ว่าตนก็ไปขายของเลยไม่ได้เจอก็อยากให้เรื่องนี้จบเพราะโรงเรียนเองก็จะเสียชื่อเสียงหลังโควิดแพร่ระบาดมาเกือบ3ปีก็ยอมรับว่าอันนี้ผู้ปกครองเขาเปิดใจเลยนะคะเขาก็บอกว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมันทำให้มีปัญหาในหลายๆด้านเด็กก็ได้ความรู้ไม่เต็มที่จากที่สังเกตลูกก็ต้องไปแสวงหาความรู้เองครูก็สอนเท่าที่สอนได้เพราะคงจะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นี่เขาก็เปิดใจถึงเรื่องของการเรียนออนไลน์ด้วย ก็จะเป็นอีกประเด็นนึงนะคะเรื่องเรียนออนไลน์ก็คือมีปัญหา
ค่ะ
เรื่องของการใช้คำพูดของครูเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็อย่างที่
ครูเขาก็พยายามที่จะไปขอโทษผู้ปกครองนะแต่ผู้ปกครองเขามองว่าช่วงนี้โควิดเขาก็เลยเหมือนกับยังไม่ได้ที่จะตอบ
ค่ะ
เรื่องให้ยาวอะไรนะคะก็อยากจะไม่ให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงด้วยแต่ก็สะท้อนมาหลักๆก็คือการเรียนออนไลน์นี่มีปัญหาแต่ว่าการใช้คำพูดจริงๆแล้วของครูเนี่ย ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ทั้งหมดหรอกเนาะใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ว่าจะพูดกับเด็กในซึ่งเรียนออนไลน์หรือว่าเรียนต่อหน้าอะไรอย่างนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยแหละค่ะตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะการศึกษาไทยก็กำลังเกิดปัญหานะคะเพราะว่ามีทั้ง on-site ออนไลน์พอออนไลน์การสื่อสารทางเดียวก็อาจจะมีปัญหาแต่พอคลิปนี้เผยแพร่ไปอย่างที่คุณเอื้อยได้ยินแล้วค่ะแล้วก็หลายท่านได้ยินมันก็อาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ไพเราะไม่ใช่ภาษาดอกไม้ที่คนเป็นครูเป็นต้นแบบจะใช้คำพูดคำจาแบบนี้อะนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ